สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมกันนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่ารูปสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดกี่รูปแบบ และในแต่ละรูปแบบสูตรการหาพื้นที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด รูปแบบ ได้แก่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมด้ามขนาน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมรูปว่าว และสี่เหลี่ยมด้ายไม่เท่านั่นเองค่ะ และสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปแบบจะมีสูตรการหาพื้นที่ที่แตกต่างกัน เราไปเริ่มกันที่รูปแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีความยาวด้านที่เท่ากัน สูตรคือด้านคูณด้าน จากโจทย์กำหนดมาให้ความยาวด้านละ สี่เซนติเมตร แทนค่าจะได้เท่ากับ สี่คูณสี่ เท่ากับ สิบหก การตอบหน่วยพื้นที่นะคะ ต้องใช้หน่วยตาราง ดังนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ สิบหก ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ รูปที่สองนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านกว้างสองด้านและด้านยาวสองด้าน สูตรการหาพื้นที่คือ กว้างคูณยาว จากโจทย์นะคะกำหนดมาให้ด้านกว้างยาว สอง เมตร และด้านยาวยาว ห้า เมตร แทนค่าจะได้เท่ากับ สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับ สิบ ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นรูปที่สามนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีด้านกว้างสองด้านและด้านยาวสองด้าน แต่เราไม่ได้ใช้พื้นที่ด้านกว้างและด้านยาวมาคิดในการหาพื้นที่นะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะใช้ความสูงและฐานของรูปนั้นมาคิดค่ะ สูตรการหาพื้นที่ก็จะได้เป็นฐานคูณสูงนั่นเองค่ะ จากโจทย์กำหนดมาให้ฐานยาว เจ็ด เซนติเมตร และความสูงยาว สาม เซนติเมตร แทนค่า เจ็ดคูณสาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานคือ ยี่สิบเอ็ด ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นรูปที่สี่นะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะเหมือนกับสี่เหลี่ยมด้านขนานเลยค่ะ นั่นก็คือฐานคูณสูง จากโจทย์นะคะกำหนดความยาวของฐานและความสูงมาให้อยู่ที่ ห้า เมตร แทนค่าจะได้เท่ากับ ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือ ยี่สิบห้า ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่รูปที่ห้านะคะ สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูจะมีเส้นคู่ขนานกันอยู่หนึ่งคู่ และเส้นความสูงอยู่หนึ่งเส้น สูตรการหาพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของเส้นคู่ขนานคูณสูง จากโจทย์นะคะกำหนดเส้นคู่ขนานมาสองเส้น เส้นหนึ่งยาวหกเซนติเมตร และอีกเส้นหนึ่งยาวสิบเซนติเมตร และเส้นความสูงยาวห้าเซนติเมตร แทนค่านะคะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกบวกสิบคูณห้าจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบหกคูณห้านำสองตัดกับสิบหกจะเหลือแปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบ ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูคือ สี่สิบ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ รูปที่หกนะคะ สี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมรูปว่าวเราจะไม่ได้ใช้ความยาวของเส้นรอบนอกมาคิดนะคะ แต่เราจะใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมมาคิด เส้นทแยงมุมก็คือเส้นที่ลากจากอีกมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งนั่นเองค่ะ สูตรการหาพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของเส้นทแยงมุม จากโจทย์นะคะ เส้นทแยงมุมกำหนดมาสองเส้น เส้นหนึ่งยาวเจ็ดเมตร และอีกเส้นหนึ่งยาวสิบเอ็ดเมตรนั่นเองค่ะ แทนค่าจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเจ็ดบวกสิบเอ็ด จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบแปด นำสองตัดกับสิบแปดจะเหลือเก้า ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวคือเก้าตารางเมตรนั่นเองค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ รูปที่เจ็ด สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า จะใช้เส้นทแยงมุมกับเส้นกิ่งเข้ามาคิดค่ะ เส้นทแยงมุมก็คือเส้นที่ลากจากอีกมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนเส้นกิ่งก็คือเส้นที่ลากจากอีกมุมหนึ่งมายังเส้นทแยงมุมนั่นเองค่ะ สูตรการหาพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง จากโจทย์นะคะกำหนดเส้นทแยงมุมมาคือเจ็ดเซนติเมตรและเส้นกิ่งสองเส้น เส้นหนึ่งยาวสองเซนติเมตรและอีกเส้นหนึ่งยาวสี่เซนติเมตร แทนค่าจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเจ็ดคูณสองบวกสี่จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณเจ็ดคูณหก นำสองตัดกับหกจะเหลือเจ็ดคูณสาม เท่ากับยี่สิบเอ็ด ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าคือยี่สิบเอ็ดตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ในวันนี้เราได้เรียนรู้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมในแต่ละรูปแบบกันแล้ว ซึ่งสามารถนำไปใช้แก้โจทย์ปัญหาในชีวิตจริงได้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย